ก็สบายดีพี่น้องเส้นเก่าเส้นเดิมเนาะอยู่กับอุ่นใจซองอุ่นใจเด้อพี่น้อง ตอนนี้อุ่นใจอยู่ที่ตาดกวางสีพี่น้อง ไปเบิ่งว่าช่วงนี้น้ำตกตาดกวางสีจะเป็นจังไดเนาะเขตนี้ถือว่าเป็นอ่าศูนย์อนุรักษ์หมีเนาะลองไปเบิ่งว่ามีหมีบ่อยู่เขตนี้ หรือว่าไปนอนหมดละ ยังมีอยู่เนาะ
需要去挖熊掌啊！这边再往里面看还有两只。哎，没错，往那边看，那边都在动啊。
นี่ตัวหนึ่งนอนอยู่นี่ นอนหลับอยู่นี่พี่น้อง
走嘞，人家都不理你，叫他过来，他都不过来。
น่าจะแม่นหลังจากกินอาหารสวยแล้วแล้วก็นอนเนาะโอ้สไปเดอร์แมนพี่น้องสไปเดอร์แมนตัวใหญ่ๆเลยเนาะบ่แน่ใจว่าท่านผู้ชมจะเห็นดีบ่มีอยู่ทุกที่พี่น้องพุ่นอยู่พุ่นก็มีเนาะบักไล่แมงมุม <laughs> แมงมุมยักษ์อยู่ในนี้ก็จะมีอีกเนาะตัวมีช่วงแล้วมาเขตนี้ข้าพเจ้าถามเพิ่นว่ามีสาวเอ็ดโตเนาะตัวมีอยู่ศูนย์นี้แล้วเพิ่นมีอีกศูนย์หนึ่งอยู่อ่าอีกบอนเนาะจะมีเกือบร้อยโตพี่น้องก็ถือว่ามีหลายพอสมควรตอนนี้คนยังบ่หลายปานใดเนาะคนบ่หลายปานใดน่าจะแม่นบายๆหน่อยหนึ่งนักท่องเที่ยวจะมาหลายโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจีนช่วงนี้พี่น้องจีนมาหลายหลายเป็นอ่าชาวยุโรปบ่หลายปานใดเนาะยุโรปเนาะหน้าแล้งจะมีหลายโอ้น้ำบ่ใสปานใดเนาะน้ำยังจะออกสีอ่าขุ่นๆแด่หน่อยหนึ่ง ຝົນຕົກແລ້ວช่วงหนึ่งเนาะได้สามสี่มื้อผ่านมาฝนตก ก็เลยว่าสีน้ำก็จะออกแบบขุ่นๆแดเนาะ เดี๋ยวเราจะย่างขึ้นไปจนฮอดสั้นที่สุดท้ายพุ่นเนาะถือว่าเป็นสั้นที่งามที่สุดอยู่สุดท้ายพุ่นแหละพี่น้องก็ถือว่าน้ำยังไล่พอสมควรเนาะน้ำยังไล่พอสมควรกกไม้นี่ล้มตั้งแต่เดือนแล้วพุ่นละพี่น้องกกไม้ไล่สิบปีเนาะมาล้มปีนี้ก็ถือว่าปีนี้อยากว่าให้แห้งเนาะเรื่องน้ำพี่น้องฝนไล่อีกโอ้จุดนี้จะงามเนาะถ้าบ่มีนักท่องเที่ยวจีนช่วงนี้ก็ถือว่าเงียบเนาะพี่น้องแต่ว่าก็จะบ่มีตลอดเนาะจะมาเป็นช่วงเป็นช่วงจุดนี้ถือว่าเป็นจุดที่ว่าสามารถลอยน้ำในช่วงฤดูแล้งถือว่าเป็นจุดหลักในการลอยน้ำเลยเนาะบัดนี้เนาะสามารถขึ้นไปแล้วก็กระโดดลงมาก็จะเป็นผู้งามๆช่วงนั้นเนาะน้ำเป็นสีเขียวมรกตแต่ว่าช่วงนี้บ่ได้อาบบ่ได้เนาะน้ำแห้งเกินโอเคย่างขึ้นไปต่อพี่น้องยังบ่สุดง่ายเนาะยังบ่สุดง่ายย่างขึ้นไปเรื่อยๆจนกว่าจะฮอดอ่าน้ำตกที่ว่าจุดสวยงามที่สุดเนาะอยู่ถึงสุดเลย มาทุกครั้งก็บ่รู้สึกน่าเบื่อเนาะมานี่พี่น้อง น้ำตกตาดกวางซีเพราะว่า เป็นน้ำตกธรรมชาติที่ว่า มีธรรมชาติ กลมกลืนกันเนาะต้นไม้ ต่างๆ จะเป็นป่าใหญ่ป่าทึบ เป็นป่าสงวนเนาะ มาแล้วรู้สึกว่าเย็นสบายใจ โล่งเลยเนาะ อากาศก็สดชื่น น้ำตกนี่จะมีอยู่ทุกจุดทุกมุมเนาะ ตั้งแต่ย่างเข้ามา ก็ถือว่ามีน้ำตกแบบนี้ ตลอดเส้นทางการย่างขึ้นไป ก็คือข้าพเจ้าว่าเนาะจุดที่งามที่สุดก็คืออยู่สุดท้ายพุ่นละพี่น้อง จุดนี้ก็ถือว่าอาบได้ช่วงฤดูแล้งเนาะ ช่วงฝนแบบนี้เนาะช่วงน้ำลายแบบนี้บางคนก็ ลงอาบได้บ่นี้เพราะว่ามันบ่ไหลแห้งปานใด ยังบ่สุดเธอพี่น้องไปต่อได้ เบิ่งต้นไม้ต้นนี้พี่น้องหลายคนก็มาถ่ายรูปนำเนาะต้นไห่ จะเอิ้นว่าต้นไห่เนาะ ใหญ่ๆเลย อายุหลายร้อยปีเนาะ อยู่เขตป่า ตาดกวางสีแห่งนี้เนาะก็จะมีสัตว์ประเภทนี้พี่น้อง หลายคนอาจจะสงสัยว่ามีสัตว์อย่างใดเนาะมี ลิงลม งู แมวป่าแล้วก็กวาง เพิ่นเอิ้นว่ากวางน้อยว่าซั่นเนาะ <laughs> จุดนี้เป็นจุดหนึ่งที่ว่าปกติช่วงน้ำแห้งเนาะช่วงน้ำน้อย ช่วงฤดูแล้งนี่ข้าพเจ้ามักสุดเลยจุดนี้ เดี๋ยวจะเอาอ่านะรูปช่วงน้ำอ่าช่วงฤดูแล้งให้เบิ่งเนาะ เอารูปช่วงฤดูแล้งให้เบิ่ง เทียบกันเบิ่งเนาะประมาณนี้เลยพี่น้อง ถือว่าสวยงาม ก็งามไปคนละแบบเนาะ ช่วงนี้น้ำลายก็อาจจะเบิ่ง อ่า งามไปอีกแบบหนึ่งแต่ช่วงฤดูแล้งน้ำน้อยก็จะงามไปอีกแบบหนึ่งเนาะ โอ้เย็นดีขนาดพี่น้องเย็นเย็นเนาะ <laughs> ก็จะมี zipline เนาะ สามารถขี่สลิง ท่านสามารถขึ้นไปน้อยมันจะมีขั้นไดขึ้นไปเทิงจอม เทิงตาดมันแล้วก็ขี่สลิงลงมา ใกล้จะฮอดจุดงามที่สุดแล้วพี่น้อง โอ้บนนี้ก็งามคือกันเนาะ งามคือกันพี่น้อง ว้าวพี่น้องว้าวว้าวว้าวอันนั้นก็ถือว่า ฮอด จุดที่ว่าสวยงามที่สุดของตาดกวางสีเนาะ ข้างหน้านี่เลยพี่น้อง ว้าวน้ำแห้งไล่น้ำแห้งไล่พี่น้อง อันนี้ถือว่าเป็นจุดที่ว่า งามสุดของน้ำตกตาดกวางซีเนาะ ความสูง หลายสิบเมตรพอสมควรเนาะ คุณ ว้าวงามไล่งามไล่ ก็ถือว่ามาฤดูกาลนี้ก็งามไปอีกแบบเนาะน้ำไหลไล่แล้วบ่มีคนปานได้ นักท่องเที่ยวบ่หลายปานได้ ปกติแล้วช่วงนี้ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะคันทากช่วงได้ฝนตกแห้งๆก็น้ำก็จะเพิ่มขึ้น แห้งกว่านี้อีก แล้วหลังจากนี้เนาะ เริ่มกลางเดือนสิบ ขึ้นไปเดือนหน้านี่พี่น้องก็ถือว่าน้ำเลื่อมใส เริ่มซี่ใสเนาะเขียวมรกต อันนี้ก็จะเป็นทางขึ้นอีกทางหนึ่งเนาะสามารถขึ้นไปถึงพุ่นแต่ว่า ทางนี้ขึ้นบ่สะดวกเนาะตอนนี้เนาะ อ่าแนะนำไปขึ้นอยู่อีกฝั่ง อยู่อีกฟากเนาะ ฟากนั้นจะมีขั้นใดขึ้นสะดวกสบายพี่น้อง ท่านสังเกตเบิ่งว่า ฝนตกอาทิตย์แล้วนี่พี่น้องอาทิตย์ก่อนนี่เนาะ น้ำอยู่ตัดกวางสีนี่นองย่างแห้งเลยเนาะ เห็นก้อนหินมันยังต่างๆไม้มันยังลงมา เต็มพี่น้อง แล้วอยู่ฝั่งนั้น อยู่น้ำตกฝั่งนั้นจะเกือนลงเนาะ สังเกตเห็นว่าฝ้าผ้าตัวนั้น เกือนลงมาท่มอยู่ลมนี้แต่ก่อนนั้น อยู่ลมนี้จะเป็นวังเลิกพอสมควรแต่ว่าตอนนี้น้ำท่มแล้วเนาะ แล้วก็จะมีไม้ต่างๆที่ว่าหักลงมา อันนี้ก็ถือว่าเป็น ผลกระทบ จาก น้ำนองเนาะฝนตก ช่วงอาทิตย์ก่อน ถ้าหากทานได้อยากขึ้นไปถึงเนาะ ก็จะมีร้านอาหาร จะเป็นคาเฟ่เนาะอยู่ถึงพุ่นพี่น้อง ไปเบิ่งวิวอยู่ถึงพุ่นก็งามงามเนาะ เดินว่าเดอะวิวสามารถขึ้นไปได้ ขั้นใดตัวนี้เลยเนาะ โอเคพี่น้องก็สิประมาณนี้เนาะ
自由石头，那时候那是吊起来的那种的。
ตาดกวางสีช่วงนี้ อย่างได้ก็เส้นเก่าเส้นเดิมนะพี่น้องเนาะขอบคุณขอบใจที่ติดตามและรับชมช่องอุ่นใจมาโดยตลอดพี่น้อง ถ้าหากท่านได้เข้ามาแล้วยังบ่ทันได้กดติดตามช่อง OunjaiDer ก็สามารถเข้าไปกดติดตามหรือว่า Subscribe ได้นะพี่น้องเนาะ ก็หวังว่าคงจะเจอกันคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ สบายดี